สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาพบกับครูเตยต่อนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ อ่า เด็กๆลืมกันหรือยังคะในเรื่องของการคายน้ำของพืช ว่าพืชนั้นคายน้ำที่ไหนบริเวณใดของพืช เดี๋ยวเราลองไปทบทวนนะคะว่าการคายน้ำของพืชนั้นมีความสำคัญและมีลักษณะอย่างไร พืชจะคายน้ำที่บริเวณใบ เพราะว่ามีปากใบยังจำกันได้อยู่ไหมคะ การคายน้ำของพืชเนี่ยจะเป็นการแพร่ของน้ำออกทางปากใบ ซึ่งการคายน้ำเนี่ยจะช่วยลดอุณหภูมิให้แก่พืช อันนี้ก็เป็นลักษณะปากใบนะคะ รูปบนนี้ บนรูปบนนี้ก็จะเป็นปากใบปิดนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ ส่วนรูปนี้ก็จะเป็นปากใบเปิด ปากใบมีลักษณะเป็นรูเล็กๆกระจายอยู่ในบริ ในใบพืช ส่วนมากจะพบ ปากใบบริเวณท้องใบนะคะ หรือคือผิวใบด้านล่างนั่นเอง ซึ่งปากใบเนี่ยก็จะทำหน้าที่หายใจ คายน้ำ แล้วก็แลกเปลี่ยนแก๊ส อ่า การคายน้ำของพืชเนี่ย ก็คือรากเนี่ยจะดูดน้ำและแร่ธาตุ เข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะส่งลำเลียง ไปยังลำต้น ลำต้นก็จะลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของพืช เมื่อใบได้รับน้ำปุ๊บ มันก็จะเกิดการคายน้ำนะคะ ซึ่งการคายน้ำเนี่ยก็จะต้องอาศัยแสงแดดนะคะ ถ้าไม่มีแสงแดดมันก็จะไม่เกิดการคายน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ เด็กๆเรายังค้างกันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ในส่วนของข้อที่สอง เขาบอกว่าขีดถูกหน้าข้อที่ถูก แล้วก็กาเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด อ่า เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ย พืชคายน้ำออกมาทางรูปากใบของใบพืชใช่ไหมคะ อันนี้ อ่า ใช่นะคะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายถูก ข้อที่สอง ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำของพืชก็คือ ความสูงของต้นพืช เกี่ยวไหมคะนี้ ไม่เกี่ยวนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำของพืชก็คือ อ่า พืชนั้นได้รับน้ำมากเกินไปแล้วก็ เอ่อ มีแสงแดดใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยนะคะ ข้อที่สาม ตะบองเพชรไม่มีการคายน้ำ เพราะว่ามีการปรับลักษณะของใบให้เป็นหนาม อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าตะบองเพชรนั้นก็มีการคายน้ำ แต่การที่มันเปลี่ยนใบให้เป็นหนามเนี่ย ก็เพื่อลดการคายน้ำนั่นเอง แต่ก็ยังมีการคายน้ำอยู่นะคะ เพียงแค่ลดการคายน้ำนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีการคายน้ำเลย ในส่วนของข้อที่สาม นักเรียนคิดว่าการคายน้ำของพืชนั้นนะคะ มีผลดีหรือผลเสียต่อพืช เพราะอะไร อันนี้เด็กๆสามารถเลือกตอบได้นะคะ อ่า มาดูแนวตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างคำตอบบางคนอาจจะตอบว่าผลดี ก็เพราะว่าการคายน้ำของพืชนั้นนะคะ เป็นการควบคุมปริมาณน้ำของพืช เมื่อมีน้ำเกินความต้องการ ซึ่งการคายน้ำของพืชเนี่ยจะทำให้พืชเนี่ยมีการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอย่างต่อเนื่อง และก็ช่วยลดความร้อนให้กับพืชด้วยนะคะ หรือใครอาจจะเห็นว่ามีผลเสีย อ่ะ ก็เพราะว่าหากพืชมีการคายน้ำมากเกินกว่าปริมาณน้ำที่รากของพืชดูดเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ปริมาณน้ำภายในลำต้นของพืชเนี่ยมีไม่เพียงพอ ซึ่งก็อาจจะทำให้พืชนั้นแห้งและเหี่ยว แล้วก็ไม่เกิดการเจริญเติบโตหรืออาจจะตายในที่สุดนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จะมีงานให้นักเรียนเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ